มาส่งใครก็ได้ไปเปิดได้ที เดี๋ยวฉันเปิดให้นะ เดี๋ยวฉันเปิดให้นะพวกไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวฉันจะเตรียมนะ เปิดเลย ฉันจะซ่อนไว้ เราเหลือกัน4 คนอะพวกทำไงดี ต้องให้ใครสักคนไปเปิดประตู Open door Open the door ฮะ แกไม่ใช่คนส่งพิซซ่าดิ แกเป็นใครกันแน่ <laughs> โดนหลอกลวงแล้วล่ะสินะ <laughs> ฉันน่ะ เป็นลูกน้องของ Scary Lady ต่างหาก Scary Larry ฉันน่ะเป็นหัวหน้ารองของพวกแก๊งพวกนั้นแหละ มาเจอฉันหน่อย แกต้องชนะฉันไปให้ได้ก่อนจนกว่าแกจะได้พิซซ่าไป ถ้าแกชนะฉัน แกก็จะได้ ฉันจะให้แกให้พิซซ่าเลย แต่ถ้าแกแพ้ แกก็ต้องถูกจับแล้วไป ให้หัวหน้าบอส แกก็ต้องไปเป็นลูกน้องของหัวหน้า ฉันจะจับพวกแกไปเป็นลูกน้องของหัวหน้าของฉัน หลบก่อนพวก ตั้งสติก่อน มันหยุดแล้ว ตี ตีเลย ลบ ตี ตีเลยพวกตีเลย โอ้ โอ้ ลบ โอ้ย โอ้ย ฮึ ยอ โอ้ย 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 ด้านหลัง ด้านหลัง โอ้ย ไม่นะ โอ้ย เฮ้ยอะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลบ ปองกาย ไม่ปองกาย อย่าทำอะไรเพื่อนฉัน ทำอะไรเพื่อนฉัน ทำเพื่อนฉัน นะโอเคนะวูฟิก เดี๋ยวผมช่วยครับพี่ อยู่นี่ก่อนนะ ช่วยฉันด้วย โอเค เดี๋ยวช่วยนะอยู่นิ่งก่อน